ซุปสไตล์ฝรั่งทำจากเปลือกของผักที่เราแบบไม่ใช้เงี้ยแล้วก็เก็บเปลือกมา แค่ทำซุปให้อร่อยแล้วก็สามารถเอามาทำเป็นซุปหอมใหญ่ได้แล้ว วันนี้นะคะเราจะทำซุปสไตล์ฝรั่งกันนะคะ คือซุปเนี่ยเราจะทำจากเปลือกของผักที่เราแบบไม่ใช้เงี้ยแล้วก็เก็บเปลือกมา แล้วเอาไปตากให้แห้งหรือเข้าเครื่องอบลมร้อนให้แห้งก็ได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้การอบแห้งเนี่ยจะทำให้สามารถดึงรสชาติของความอร่อยความอูมามิของผักออกมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีทำซุปทำยังไงนะคะ นี่คือเราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหวานและความหอมอีกทีนะคะ จะมีโครงไก่ มีเซเลอรี่ แล้วก็มีแครอทกับหัวไชเท้า ก็คือนี่แหละเราปอกเปลือกมาแล้วก็มาอบแล้วก็ใช้แบบนี้ด้วยนะคะ ให้ดูว่าโครงไก่เนี่ยมันจะต้องแบบไม่มีแบบหนังไก่เลยนะ เอาหนังไก่ออกไปตูดไก่ตัดทิ้งไปเพราะถ้ามีมันเยอะเกินไปจะทำให้ซุปเรามันเกินไปนะคะ เพื่อล้างคราบเลือดคราบอะไรออกไปก่อนนะคะ ก็คือน้ำเดือดเนี่ยเราก็เอาโครงไก่ลงไปก่อน แล้วก็เหมือนสักประมาณ 10 วินาทีหรือ 15 วินาทีดูว่าโครงไก่เปลี่ยนสีเราถึงจะตักขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ คือถ้าเราต้องการให้น้ำซุปของเราเนี่ยใสๆ เราจะต้องล้างคราบเลือดของไก่ออกไปก่อน แล้วเราถึงจะนำมาใส่ในหม้อที่เราจะต้มซุปอีกทีก็คือเราตั้งน้ำให้เดือดไว้นะคะ แล้วนำโครงไก่เนี่ยลงไป น้ำคือจะร้อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักต่างๆที่เราอบไว้ลงไปเลย แครอทหัวไชเท้าใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมความหวานของซุปนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำได้นะคะ ถ้าน้ำน้อยเกินไป ใส่เซเลอรี่ลงไปค่ะ ผักทุกอย่างที่หั่นไว้ใส่ลงไปเลย นี่คือเราตั้งซุปไว้ก่อนนะคะ ให้ผักทุกอย่างปล่อยความหอมความหวานมาให้เต็มที่ก่อน ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงได้เลยนะคะ คือหลังจากที่เราได้ซุปแล้วเนี่ยปุ๊บ เราจะเอาซุปที่เราได้เนี่ยมาทำเป็นซุปหัวหอมกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรามาดูว่าซุปหัวหอมมีส่วนผสมอะไรบ้าง ตัวนี้คือเป็นหอมใหญ่ นี่คือหั่นสไลด์บางๆนะคะ ให้แบบบางๆ แล้วก็เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเนยใช้เนยจืดนะคะ เนยสดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปผัดด้วยกัน เราจะเอาเนยลงไปก่อนนะคะ ใส่ในกระทะนะคะ ให้เนยละลายนิดหน่อย แล้วก็เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมใหญ่เนี่ยมีสีน้ำตาลนะคะ เหมือนคาราเมลเลยค่ะ ออกสีน้ำตาลเลยนะคะ หอมใหญ่กับเนยเมื่อเขาอยู่ด้วยกันนี่จะมีความหอมที่ดีมากนะคะ ขั้นตอนที่เราผัดเนี่ยเราจะใส่เกลือลงไปด้วยนิดหน่อยค่ะ ส่วนของซุปนะคะ ถ้ามีฟองออกมาเราตักทิ้งได้นะคะ เพื่อให้น้ำซุปมีสีใสสวย นี่คือหอมใหญ่เราเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ออกสีน้ำตาล เดี๋ยวให้เข้มกว่านี้นิดหน่อยได้ค่ะ ซุปเราก็เริ่มได้ที่แล้ว ซุปจะมีความหอมมาก แล้วก็มีสีที่ออกขาวๆนิดนึงนะคะ ใสๆ สังเกตว่าพอมันมีความหอมขึ้นมานี่ประมาณนี่คือประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็คือถือว่าได้แล้วเหมือนกันนะคะ นี่คือหอมใหญ่เอาสีประมาณนี้ออกเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้แล้วนะคะ พอละเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซุปกัน โอเค นี่คือเรากรองซุปออกมาแล้วนะคะ กรองซุปออกมาแล้วจะเป็นสีสวยงามมาก แล้วกลิ่นหอมมากด้วย เสร็จแล้วพอได้ซุปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาหอมใหญ่ที่เราผัดไว้เนี่ยใส่ลงไปเลย นี่คือซุปหอมใหญ่สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเพิ่ม แอบชิมก่อนเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะปรุงเพราะว่าดูว่าซุปมีรสชาติยังไงแล้ว หวานมาก หวานแบบธรรมชาติมากนะคะ ความหวานจากผัก เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยเกลือลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ คือขั้นตอนการปรุงรสเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลย อยากได้รสแบบไหนสามารถทำได้เลยค่ะ ให้มีความหอมอ่อนๆของพริกไทยก็ได้ แล้วก็มีความเค็มจากเกลือนิดหน่อย แต่ว่าความหวานนี่คือไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าซุปมีความหวานที่ดีมาก พอเราปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ไวน์ขาวลงไปหน่อย เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใส่เยอะได้ตามชอบค่ะจริงๆ แค่ทำซุปให้อร่อยแล้วก็สามารถเอามาทำเป็นซุปหอมใหญ่ได้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นพริกไทยแรงๆก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะ โอเค เมื่อเราได้ซุปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางด้วยขนมปังบาเก็ตลงไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยชีส นี่คืออิตาเลียนชีส เป็นชีสที่หมัก 24 เดือนเลยนะคะ ลงไปนี่เลยบนขนมปังเลยนะคะ แต่จะร่วงลงไปในซุปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ให้ร่วงได้ เยอะได้ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะเข้าเตาอบกันเพื่อให้ชีสข้างบนละลายนะคะ สักประมาณ 10 นาทีได้นะคะ ได้แล้วนะคะ ขนมปังกรอบแล้ว แล้วชีสก็ละลายแล้วด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซุปหอมใหญ่คู่กับขนมปังบาเก็ตกันนะคะ